ธนาคารออมสินออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้พื้นที่ประสบภัยรุนแรงพักหนี้ทันที สาม เดือน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ธนาคารออมสินออกมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ โดยให้ความช่วยเหลือตามความหนักเบาของพื้นที่ที่ประสบภัยสำหรับพื้นที่ประสบภัยรุนแรงสูง ให้พักชำระหนี้ทันทีสูงสุด สาม เดือน นอกจากนี้ยังปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินคือ หนึ่ง สินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีแรก อัตราดอกเบี้ยปีที่ สองถึงห้า ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ปลอดชำระคืน สาม งวดแรก ระยะเวลาผ่อนชำระนาน สามถึงห้า ปี กรณียื่นขอสินเชื่อภายใน สาม เดือน นับตั้งแต่ประกาศภัยพิบัติ ประสบภัยพิบัติ ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการขอสินเชื่อด้วยค่ะ สอง สินเชื่อเคหะแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ วงเงินกู้ไม่เกินรายละ ห้าแสน บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีแรก อัตราดอกเบี้ยปีที่ สองถึงสาม สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยปีที่สี่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ปีค่ะ อันที่สามก็คือสินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน เอส เอ็ม อี ที่ได้รับภัยพิบัติหรือประสบภัยนะ วงเงินกู้สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้เดิมแต่ไม่เกิน ห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยปีแรก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อัตราดอกเบี้ยปีที่สองเป็นต้นไป เอ็ม แอล อาร์ ต่อปี ปลอดชำระเงินต้น หนึ่ง ปี ระยะเวลาผ่อนสูงสุดไม่เกิน ห้า ปี หรือใครฟังรายละเอียดที่กี้เล่าให้ฟังแล้วยังค่อนข้างที่จะสับสนอยู่ ก็สามารถโทรไปสอบถามธนาคารออมสินได้เลยที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ทวนเบอร์โทรอีกหนึ่งครั้งค่ะ กด หนึ่ง สาม ตัวแล้วก็ตามด้วย ห้า โทรไปสอบถามธนาคารออมสินโดยตรงเลยว่า กรณีของเราเป็นแบบนี้อยากจะกู้สินเชื่อหรืออยากจะผ่อนชำระหนี้ มีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง เจ้าหน้าที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนนะคะ กีก็นำข่าวมาแจ้งพี่น้องภาคใต้ที่ประสบน้ำท่วมอยู่ในตอนนี้ ขอให้น้ำลดเร็วๆ ทุกท่านปลอดภัยค่ะ คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย